สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของเทศกาลทำบุญกันก็คือเข้าพรรษานั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาศีลทำมะทำโมทำบุญมากๆนะคะ บุญต่อบุญจะส่งผลให้เจ้าชะตาเกิดความโชคดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะนะคะบุญนำส่งก็ได้เนาะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ต่าย อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ เป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยววิชา24ถอดรหัส7ตัวก็ฐานลายมือโง่เฮงนะคะ แล้วก็วิชาที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือวิชาดาวนำโชคนะคะเป็นวิชาที่พลิกดวงชะตาของหลายๆคนรวมทั้งตัวอาจารย์ต่ายด้วยเหมือนกันนะคะนะ เป็นวิชาที่เป็นเรื่องของการเก็งตัวเลขออกมาว่างวดนี้ควรจะมาไปนะโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะคะ ในการวิเคราะห์ตัวเลขเนาะประมาณนั้นนะคะ นะประมาณนี้เนาะท่านใดอยากเรียนก็แวะเวียนกันเข้ามา แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาสูตรหนึ่งนะคะที่ ใช้หลักของสูตรหนึ่งเข้ามาคำนวณตัวเลขนะคะ ออกมาได้แม่นยำมากๆนะคะ ท่านใดอยากรวยก็เข้ามาเลยค่ะนะคะ ประมาณนี้เนาะโอเคค่ะ แล้วก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้นะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะสำหรับปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ ท่านใดอยากได้ เอาเป็นว่าอาจารย์ลดให้สุดๆไปเลย500 บาทหรืออยู่3เล่มนะคะ3หรือ4เล่มเนี่ยจำไม่ได้ละนะคะ ประมาณนี้หมดแล้วก็หมดเลยนะคะ ใครอยากได้ก็ทักกันเข้ามาละกันนะคะ เป็นโบนัสให้พิเศษละกัน มาดูสถิติกันดีกว่างวดของวันที่ 16 กรกฎาคม อาจารย์ให้เด่นที่เลข 6 กับเลข 1 นะคะหวยออก 21 แล้วก็ 36 เนาะส่วนของธกสนะคะ ก็ออก 21 ข้างล่าง 06 ตาอาจารย์ให้ 60 เนาะนะคะ อยากได้ก็ทักเข้ามากันแล้วกันนะคะ ประมาณนี้นะเรามาช่วงของราศีไหนจะถูกหวย นะคะ ว่างั้นเลยเนาะ เรามาดูที่ราศีเมษกันค่ะนะคะ อาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่าThe Star นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ช่วงของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นหนึ่งไม่ย้ายบ้านก็ย้ายงานนะคะ หรือทำงานหลายอาชีพได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะก็อาจจะเป็นที่พึ่งพาของทุกๆคนอยู่ใกล้ตัวได้ไม่ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระองค์พระพิฆเนศหรือเทพเทวาคอยปกปักคุ้มครองดังนั้น คุณถึงเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนั่นเองไม่ต้องกังวลใจนะคะ เรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นนะคะ ก็สามารถเสี่ยงโชคได้ไหมได้นะคะ เรื่องของการเงินการทองถือว่าไปได้เนาะประมาณนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ คนโอ๊ยตายละขอโทษที ลืม ลืมกลางโพย คนราศีเมษนะคะอาจารย์ให้37ค่ะนะคะต่อไปค่ะคนราศีพฤษภนะคะจับได้ไพ่ของคำว่าเดวิลนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเครียดหรือกังวลใจหรือ หลงไหลได้ปลื้มกับสาวได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยมุ่งมั่นปรารถนาอย่างแรงกล้าจะประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จค่ะนะคะประมาณนั้นเลยนะคะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของการเงินช่วงนี้อาจจะใช้เงินผิดประเภทอยู่ให้ระวังเรื่องของการเงินให้มากๆนะคะแต่ว่าเงินไม่ขาดมือค่ะนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะโชคลาภของคนเกิดราศีพฤษภคือ60ค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะคนราศีมิถุนค่ะได้ไพ่ของ Judgment ช่วงนี้ให้ราศีคนมิถุนเนี่ยหมั่นทำบุญให้เยอะขึ้นสร้างกุศลให้มากขึ้นนะคะประมาณนั้นเนาะบุญกุศลจะผลักดันหรือวิบากกรรมที่มันกำลังจะเจือจางเนี่ยให้มันเบาบางลงนะคะว่างั้นเลยเนาะเรื่องของโชคลาภก็พอประมาณค่ะไม่ต้องเยอะมากนะคะตามบุญตามกุศลเนาะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลของเข้าพรรษาก็หมั่นทำบุญเยอะหน่อยกันแล้วกันนะคะประมาณนั้น อาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่าความรักเนาะถ้าความรักเนี่ยมันบอกว่าความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังนะคะหรือรักเพศเดียวกันได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นหรืออาจจะเริ่มรู้สึกเอื่อมเบื่อเบื่อเรื่องของความรักได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะก็สู้ๆนะคะประมาณนั้นเลขที่อาจารย์ให้คือ74ค่ะนะคะต่อไปราศีกรกฎค่ะได้ไพ่ของคำว่า Chariot ช่วงนี้คนราศีกรกฎอาจจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าชีพจรลงเท้าอยู่บ้านไม่นิ่งไปนู่นไปนี่หรือทำงานหลายด้านได้ไหมได้นะคะเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันไม่เจอกันเจอกันแล้วมักปะกันด้วยคารมว่าไปเนาะนะคะแต่ไม่ไรค่ะสู้ๆเนาะแล้วก็ช่วงนี้ถือว่างานหนักงานเหนื่อยพอสมควรนะคะกับหมายเลข26ค่ะนะคะหนักแล้วดีไหมโอเคเขาบอกว่าเป็นงานหนักที่แบบ แทบตายอ่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะเพียงแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยมากๆเท่านั้นเองค่ะนะคะกับหมายเลข26ค่ะต่อไปค่ะคนราศีสิงห์ได้ไพ่ของคำว่าเดทระวังคนราศีสิงห์ให้เยอะๆนะคะช่วงนี้อาจจะมีคนเจ็บป่วยหรือคนในบ้านเจ็บป่วยได้ไม่ได้นะคะหรือเรื่องของการเดินทางนะคะได้ไหมได้นะคะการอาจจะมีเกณฑ์ของการสูญเสียเพื่อได้บางสิ่งบางอย่างกลับมาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะดังนั้นคนราศีสิงห์เนี่ยจะมีเรื่องเขาบอกว่าให้หมั่นไปเพียรปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะคะสิ่งพวกนั้นมันจะกลับย้อนกลับมาหาเราได้ไหมก็ได้นะคะแต่เรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยได้เรื่องนะคะว่างั้นเลยเนาะนะคะลดทิฐิลงนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการสูญเสียเงินบางสิ่งบางอย่างเพื่อได้บางสิ่งบางอย่างกลับมาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันถ้าถามถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคบอกได้เลยค่ะว่าเล่นพอประมาณไม่ต้องเยอะนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ระวังอีกเลขหนึ่งก็คือเลขเก่ากลับมานั่นเองกับหมายเลข70ค่ะนะคะต่อไปค่ะคนราศีกันได้ไพ่ของคำว่า Emperor นะคะ Emperor นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้ Emperor มีการแบกภาระปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะเหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยไว้วางใจใครได้ไม่ได้ใจร้อนได้ไม่ได้ช่วงนี้ก็ต้องเผาๆเรื่องของจิตใจความใจร้อนคิดไวทำไวได้ไม่ได้นะคะคิดก่อนไตร่ตรองก่อนก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็ แบกภาระหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของศัตรูรอบข้างได้ไหมก็ได้นะอาจจะไม่ได้หวังดีกับเราเท่าที่ควรนะคะ นะกับหมายเลข77ค่ะนะคะต่อไปค่ะคนราศีตุลได้ไพ่ของคำว่า The Fool นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คน The Fool เป็นคนชิลๆหลั่นล้าสบายๆนะคะ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะคะถ้าถามเรื่องของการเสี่ยงโชคบอกได้เลยค่ะเสี่ยงได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จได้ไหมได้กับหมายเลข76ค่ะ ต่อไปค่ะคนราศีกัน คนราศีกันนะคะได้ไพ่ของคำว่า Wheel of Fortune เนอะเขาบอกเป็นช่วงชะตาของชีวิตที่เขาเรียกว่า มีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊ะหนึ่งแป๊ะหนึ่ง <laughs> นะคะเขาบอกว่าคนเกิดราศีพฤศจิกเนี่ยจะเป็นช่วงของคนที่โชคดีมากๆเพราะ Wheel of Fortune คือกงล้อมหาสมบัติจะเป็นช่วงของการที่มีการเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือชีพจรรองเท้ามีเรื่องของการอสังหาริมทรัพย์เรื่องของทรัพย์สินที่เข้ามาได้ไหมได้ช่วงของความเจริญก้าวหน้าของคนราศีพฤศจิกนั่นเองนะคะถ้าถามว่าเสี่ยงโชคจะประสบความสำเร็จไหมนะคะก็ต้องบอกว่าเสี่ยงได้ค่ะนะคะเสี่ยงได้กับหมายเลข83ค่ะนะคะต่อไปค่ะคนราศีธนูค่ะได้ไพ่ของเขาว่า Empress เขาบอกช่วงนี้คนราศีธนูเนี่ยจะมีเรื่องของความโชคดีเกิดขึ้นนะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเรื่องของความสุขสบายได้ไม่ได้นะคะเรื่องบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องรอได้ไหมก็ได้นะคะประมาณนั้นก็ให้ เขาเรียกเป็นช่วงของอำนาจอยู่ในมือค่ะคำพูดของเราเกิดประกาศสิทธิ์เกิดขึ้นมีคนเชื่อหรือเป็นช่วงของการสุขสบายใช้จ่ายเงินได้มากกว่าปกติได้ไม่ได้นะคะประมาณเสี่ยงโชคได้ไหมได้เน้นติดเลข3เข้าไปร่วมด้วยกันละกันนะคะหมายเลขตรงนี้คือ57ค่ะนะคะต่อไปค่ะ ต่อไปเนาะการราศีมังกรค่ะจับได้ไพ่ของเขาว่า The River เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการรักต้องเลือกรักต้องตัดสินใจตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับดวงชะตาของเรานะคะตัดสินใจให้ถูกๆนะคะไม่มั่นใจสิ่งใดให้ติดต่ออาจารย์ต่ายได้โทรเช็คดวงได้นะคะประมาณนั้นเนาะช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องถ้าถามถึงเรื่องความรักเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของมือที่3เข้ามาร่วมได้ไหมก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งหมดกำลังใจมันเหมือนความมั่นคงเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาแต่เพียงแต่ว่าตัดสินใจให้ถูกกันแล้วกันนะคะกับหมายเลข86ค่ะ นะคะ เน้นเลข6เข้าไว้นะคะเบอร์นี้เนาะ นะคะวันนี้6น่าสนใจนะเพราะว่าพอดีดาวศุกร์ย้ายพอดีด้วยนะคะแล้วก็ในตำแหน่งตรงเนี้ย เนาะประมาณนั้นนะคะ ต่อไปค่ะราศีกุมนะคะราศีกุมจับได้ไพ่ของคำว่า justice เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีกุมเป็นคนยึดมั่นถือมั่นเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมได้ไหมได้ใจร้อนไม่ใจร้อนค่ะนะคะมุ่งมั่นในเรื่องของความถูกต้องนะคะประมาณนั้นเนาะก็ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเบื่อไหมเบื่อแต่ก็ต้องทำหน้าที่ของเรานะคะประมาณนั้นถ้าถามถึงเรื่องของการเงินช่วงนี้เงินก็ไม่ได้ขาดมือนะคะประมาณนั้นเรื่องของความรักเลือกให้ดีๆกันแล้วกันนะคะเพราะเลือกทางที่ถูกเนาะอาจจะมีเรื่องของคนเข้ามารักมาชอบแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจมันนะคะประมาณนั้นเนอะกับหมายเลข78 78ค่ะนะคะต่อไปค่ะราศีมีนได้ไพ่ของเขาว่า Tower นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีมีนเนี่ย ให้เขาเรียกว่าเป็นช่วงของ ความวุ่นวายความร้อนรน บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจได้ไหมก็ได้นะคะประมาณนั้นเนาะเรื่องของถ้าถามถึงเรื่องของงานก็ให้ระวังเรื่องของความใจร้อนและการถูกริดรอนอำนาจได้ไหมได้นะคะเรื่องของครอบครัวความรักที่อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องได้ไหมก็ได้นะคะถ้าถามว่าการเสี่ยงโชคเล่นดีไหมก็เบาๆแล้วกันติดเลข16ไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะกับหมายเลข64ค่ะนะจ๊ะพูดหมดแล้วนะคะกับ12ราศีไหนราศีไหนจะถูกหวยนะคะว่าไปเนาะนะคะลองดูค่ะว่าใครจะมีโชคลาภกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เนาะก็สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะเข้า VP นะคะก็ช่วงนี้บูชาหิน1เส้นนะคะ บูชาหิน1เส้นก็จะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดนะคะ จนถึงสิ้นเดือน กรกฎาคมนี้นะคะจะได้ VP จนถึง สิ้นเดือนมิถุนายน3เส้นนะคะจะได้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเนาะหลังสิ้นเดือน กรกฎาคมแล้วจะเปลี่ยนโปรแล้วนะคะประมาณนี้1เส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ใหม่เศรษฐีก็ได้นะคะ ทำไมถึงข้อดีของพี่ใหม่เศรษฐีก็เพราะว่าใหม่เศรษฐีเนี่ยมันจะมีตัวเลขขึ้นหลังจากที่เราสวดมนต์ไหว้พระแล้วนะคะอธิษฐานจิตตัวเลขมันก็จะขึ้นเนาะอันนี้คือความโดดเด่นของมันนะคะก็มีหลายคนที่ได้ตัวเลขไปแล้วก็เสี่ยงโชคก็มีถูก2บ้าง3บ้างก็แล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนเนาะนะคะหรืออาจจะเป็นพี่ถูกหวยหินถูกหวยนะคะตรงกลางเป็นหินไพไลท์หินดูดซับดูดโชคลาภดูดการเงินนะคะ หนึ่งเส้นจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 50% นะคะได้สูตร1ฟรี1สูตรแต่ถ้าเป็น3เส้นคุณจะได้ VP ของอาจารย์ต่ายจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปีหน้านะคะแล้วก็ได้ส่วนลด 50% นะคะได้ทั้งสูตร1และสูตร2สำหรับท่านที่จะเอาไปเสี่ยงโชคเนาะประมาณนั้นนะคะก็ พิมพ์เข้ามานะคะทักไลน์เข้ามาเนาะนะคะที่ ID Line นี้นะคะเบอร์หมายเลขนะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะทักไลน์เข้ามาพิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้แล้วเลือกเอาว่าชอบแบบไหนเนาะนะคะหรือท่านอยากจะได้ปฏิทินนะคะซึ่งตอนนี้ลดให้สุดๆเลยเหลือ3เล่มสุดท้ายนะคะหมดแล้วหมดเลยเนาะ1เล่มนะคะจากราคาปกติ 2,999 ลดเหลือ500 บาทค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะให้มันหมดไปเนาะนะคะเรามาดูสถิติกันนะคะในสถิติเนี่ยมันบอกว่าวันนี้อาจารย์ให้เด่น6กับเด่น5ก็ออก36เนอะแล้วก็21นะคะแล้วก็ในส่วนของธกส.อาจารย์ให้0อาจารย์ให้60ออก06นะคะ นะคะอยากได้กิ้งก้างกันเข้ามาแล้วกันเนาะนะคะวันนี้ก็อาจจะใช้เวลาเยอะละอาจจะต้องบ๊ายบายนะคะอยากจะขอ FC เราช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าพวกเรามาแล้วนะคะจะได้ไม่พลาดการติดต่อนะวันนี้จะต้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย